กับใครเข้า
ไม่ต้องเปลี่ยนอยู่ที่กูกูยอมตาย
เฮ้ย
เดี๋ยวฉากต่อไปเปิดฉลากเลยกูยอมตายเอง
ไม่ช้าด้วย
ไม่ช้าไม่ช้าไว
เออดีเพราะมันดึกแล้ว
มันดึกแล้วเออเล่นกระฉับฉับไวนี่คำว่าผัวอยู่ที่กูแล้วนะ
เออ ไม่ต้องเปลี่ยนคนอื่นเลยนะ
เออมึงไม่ตายแล้ว
<laughs> ขอบใจขอบใจถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเข้านอนเลยเพราะว่าคำว่าผัวไม่มีแล้ว บันไลไส้เอ้ยแม่งได้เปลี่ยนแม่งเฮ้ยโถ่ยไป เร็วเว้ย
และในยามค่ำคืนนั้น ที่นอนของเจ้าหนุ่มทารา ย้อนมาถึงทารา
เจ้าค่อยจับฉลาก ถ้าเกิดว่า จับได้ฉลากที่มีคำว่าผัวเนี่ย ต้องตายแน่ๆเลย และเราก็ไม่ได้ทำ แต่ เจ้าก็บอกว่าห้ามดูอีก ทำยังไงดี เปิดดูสักหน่อยแล้วกัน ทำไมงั้นนะ นอนไม่หลับแน่
ทาราครับด้วยความกังวลใจอยากจะเปิดฉลากออกดูแต่ว่ากังวลมากเลยมองไปทางซ้าย มองไปทางขวา มองไปข้างหน้า แล้วเขาก็มองไปข้างบน ไม่มีใครจึงเปิดฉลากออกดูครับ
ๆโล่ง ของเราไม่มี รอดตายแล้ว นอนดีกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลย ดีแล้วลูกไม่ได้ทำด้วยล่ะ
ด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำศึกทำสงคราม เจ้าหนุ่มทาราอ่อนเปลี้ยเพลียแรง ก่อนจะนอนนั้นเขาหาวด้วยกันถึง3 ครั้ง แล้วเขาก็พลอยหลับไป
เออเร็วถึงหลับจริง
และในยามรา ตรีนั่นเองเงาตะคุ่มตะคุ่ม ของชายคนหนึ่งก็เดินมาที่ห้องของทารา
โดนหลอกซะได้ ต้องเปลี่ยนอยู่ดีอ่ะ แล้วทาราอยู่ใกล้ห้องเราที่สุด ถ้าขืนไม่เปลี่ยนพรุ่งนี้ไปเปิด ตายขึ้นมาแล้วลูกเมียทำยังไงอ่ะ ขอโทษนะทาราที่เราต้องเห็นแก่ตัวแบบนี้ เอาตำแหน่งพระน้องเขยเจ้าไปก็แล้วกัน
และในเวลานั้นเอง
อยู่ไหนเนี่ย เอาอยู่นี่
ทาราสะดุ้งตื่นขึ้นมา ที่สะดุ้งตื่นเพราะว่า ขาเหน็บกินครับโอ้โห
โอ้ เอ้ยไปทำอะไรเหน็บเกือบกินขนาดนั้น้
โอ ยกินสองข้างเล
โอ้ย
ย โดนเนี่ยเจ็บเลยนะเนี่ยโดนเนี่ยเจ็บเลยโดนเนี่ย
โอ้
อ่า
น่าสงสาร
เลือดค่อยเดินขึ้นแล้วครับ แต่ด้วยความง่วงเหงาหานอน เขาจึงหาวติดติดกัน5 ครั้ง
นอนมั่งก็ดีนะ โอ้ยหายไปไหนเนี่ย
เขาก็หลับไป
เหน็บเหนิบกินหมดเส้นไม่ค่อยดีไม่ค่อยได้นวด เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆเดี๋ยวพาไปนวด <laughs> รับรองโล่ง อย่าสำนึกเชียววันนี้ นี่ <laughs> ผัว เอาไป อันนี้ไม่มีรอด ทูลลาพุทธเจ้าข้า
เจริญสุข
เฮ้ย พูดถึงวะเนี่ย
สักกลินเมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้ว ก็หายไปในความมืด ทิ้งให้ทาราอยู่กับฉลากที่มีคำว่าผัวอยู่ และเป็นเวลา สองยามเหล่าสองยามเหล่า สองยามเหล่าสองยามเหล่า
เผลอหลับเลย กี่โมงกี่ยามแล้ว
โอ้โห ลิเกมีถกนาฬิกาข้อมือดู
แหม ใกล้จะเช้าแล้ว เดี๋ยวไปหายอดรักก่อนแล้วก็ไปเข้าเฝ้าเจ้าพร้อมเพื่อนเราเลยดีกว่า
เขาเก็บนาฬิกา คู่แข่งกับโรเล็ก เขาคือลอลอก
อะไร
ทาราหมายจะไปหา เจ้ายอดรักก้าวขาลงกระไดกระไดหัก
เฮ้ย บันไดหักได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย หักได้ยังไง โบราณเขาทักไว้ในบันไดหักเนี่ยมันเป็นลางบอกเหตุแล้วจะมีเรื่องไม่ดี มันจะมีเรื่องอะไรล่ะเนี่ย จะไปเข้าเฝ้าเจ้า อ๋อ ฉลาก นี่ไง ไปอยู่นี่นึกว่าหายไปซะแล้ว ฉลาก ถ้าไปเปิดให้เจ้าดูว่า
เฮ้ย
จริงปะเนี่ย มาได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย มีอันเดียวด้วยแล้วมันมาได้ยังไงก่อนนอนยังไม่มีเลย ตายแล้ว อยู่ที่เราตายแน่ๆเลยเนี่ย ไป ยังมีเวลาอยู่ ไปหายอดรักก่อนดีกว่า หา
เขาจึงรีบควบม้าไปหาเจ้ายอดรัก
โอ้โหควบมาด้วย ไปนะครับ ย้อนกลับมาถึงเจ้ายอดรักครับเข้าที่พักของตนเอง เดินดุมดุมดุมมาเปิดห้องและก็ปิดเข้ามาที่นอนครับ ด้วยความกังวลฉงนใจว่าฉลากถ้าเกิดมีคำว่าผัวเราต้องตายแน่ๆถ้างั้นเราเปิดก่อนดีกว่าเฮ้ยจึ๊บรอดสบายใจครับ เขาจึงปัดที่หลับที่นอนปัดที่นอนอย่างสะอาดสะอ้านและเขาก็นอนข้างเตียงว้าว จะปัดทำไมอ่ะ มาแล้วครับ เขาจะรู้ไหมว่าเจ้าทารากำลังจะมาเปลี่ยนฉลาก เพราะ เจ้ายอดรักอยู่ใกล้ห้องของทารามากที่สุด มาแล้วครับ
มาถึงแล้ว เรือนยอดรักขอโทษนะเพื่อน ไม่รู้ว่าจะให้ ต้องทำยังไงช่วยกันหน่อยแล้วกันนะ
และแล้วเขาก็เข้าไปทันที
เออไอ
เปิดประตูด้วย
เฮ้ย หรือเปิดประตูครับต้องรีเพย์ถอยหลังกลับมา
เล่นลิเกไม่จริงจัง
ว้าว แล้วก็ไปเปิดประตูใหม่
อืม
โอ้โห กดลิฟต์ รอลิฟต์มาติ๊งดองลิฟต์เปิดกด ปุ๊บ รอลิฟต์ครับ ยืนคนเดียวกังวลฉลากติ๊งดองถึงแล้วครับ ออกมาที่หน้าห้องของยอดรัก กดรหัสประตูแรก ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ชั้นที่สี่
เปิดมุ้งอ่ะ
โอ้โห มีมุ้งอีกฟ้ามุ้งลวดเปิด
ยอดรัก แลกกันนะ โชคดีโชคดี
โอ้โหแม่ ไปแล้วครับอยู่ไม่ได้ เฮ้ย
ฮะ
ผมปิดประตูให้ด้วย ประตูหลายชั้นปิดให้หน่อย ไม่ตูด
ไม่ใช่ เอ้า
ต้องกลับมาปิดประตูก่อน
ปิดประตูด้วย เดี๋ยวยุงเข้า
ปิดมุ้งให้หน่อย
เฮ้ยฟ้า ปุ๊บ เฮ้ย ปุ๊บ กดลิฟต์ ติ๊งดอง ลิฟต์มาลิฟต์ลงปื๊ดติ๊กต้องไปแล้วครับ ว้าว เจ้ายอดรัก ตื่นมากังวลเรื่องฉลาก ฉลากเป็นยังไง เปิดดูก่อนดีกว่า เฮ้ยปุ๊บอยู่ไม่ได้ครับ หัวงอกทำไมครับ เขาจึงเปิดประตูและเขาก็พายเรือเข้าแปะปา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 ไปแล้วครับ